ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเด็คใหม่ที่เอาไว้เล่นขำๆนะ ไม่น่าจะเล่นจริงได้เนาะ ก็คือเด็ค
Who are you?
ดิน ล็อกที่เพิ่มพลังจากล็อก
My power is awakening.
นั่นเอง คีย์การ์ดก็จะมีนี่ ผู้พิทักษ์ห้องสมุดปัตตภีแล้วก็เน้นเป็นคารัสเนาะ ก็จริงๆมันก็เล่นได้แหละ แต่ว่าผมว่ามันจะฝืดนิดๆตรงที่ว่าถ้ามันไม่มีบอร์ดมันก็จะตั้งยากมาก แล้วอีกอย่างคารัสจะได้รับทะลวงก็ต่อเมื่อพลังโจมตีถึงสองนะ เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงละกันนะ เพราะว่าแต่ตอนนี้มือก็น่าเกลียดมากเลย
Ahoy! Wise Kyle, gift of nature.
จบไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเทิร์นหน้าเรารอดูอีกทีว่าเขาจะมายังไงนะ
Death is beautiful.
Come, play.
มาลิวะ อู้เล่นยึดขวาไปหมดเลย ยังไงดี โอ้ หนักเลย เจองี้ มือไม่โอเคอะ
What a boring job. Ahoy!
อ่ะ ปิดไว้ก่อน
I trust my sword.
ไม่รู้ว่าล็อกจะไปเกิดตรงไหนอีกนะ อื้อ โอ้โห อย่างนี้
Meet my demons.
ล็อกไปเกิดซะตรงนู้นเลย เอาไงดีล่ะเนี่ย โอ้ ลาลี่เหรอ นี่เราเล่นได้แล้วนะ แต่ถ้าผมเอาลาลี่ไปไว้ตรงนี้ใช่ปะ มันก็จะวุ่นวายกว่าเดิม แต่ถ้าไม่ลงมันก็ มันก็ไม่รอดอะ หัวประกาศสามตัว อ่ะ แล้วก็ลาลี่ไปไว้ฝั่งนู้นนะ แล้วก็ดริล อู้ สี่เก้าอ่ะ แต่ว่าเทิร์นหน้าล็อกหายก็จะพลังโจมตีก็จะลดลงนะ แต่ว่าพลังโจมตีถาวรที่ได้รับมาก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ นี่คือ เบส แอทแทก สี่ กระดูกอีกแล้ว นี่ถ้าเขาลงมิล่ามาเนี่ยผมร้องไห้แล้วเนี่ย เนี่ยพลังโจมตีมันจะลดลงแต่ว่า อู้ มาอีกแล้ว จะสร้างล็อกตรงนี้แล้วก็ทะลวงซ้ายขวาเลยดีไหมเนี่ย แต่ก็ต้องปล่อยตายมั่งแหละ แล้วก็ทะลวงไปเลย เนี่ยถ้าบอร์ดมันไม่มีอย่างเงี้ย หรือ หรือไม่มีผักกาดหอมสามตัวนั้นน่ะ ผมก็ไม่น่าจะรอดอะ ดูแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันต้องพึ่งบอร์ดเยอะมากอะ แต่ผมก็ใส่ไอตัวที่มันเปลี่ยนพลังชีวิตให้กลายเป็นตัวพลังโจมตีด้วยนะ แต่ใส่มากเดี๋ยวผมก็กลัวมันมือเน่าอีกอะ
Come, let's dance with the spirit.
เอื้อ ลีออน แหละ ตายไปแล้ว ไม่ โอ้ กาเอล แต่ว่า
Follow me.
ช่องลงไม่มี ปิดไปเลยแล้วกันเนาะ เราปิดเขาถาวรไปเลย จะได้จบไป โอ้โห แฮตทริกกันเลยทีเดียวนะครับ มังกรเนโครสามตัวติด เอาอะ เอาเข้าอีด้าหมดเปล่า อ้า ผักกาด อ๋อ ยังอยู่ เพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ตี โอเค ตกใจนึกว่าตายหมด กาเอลไปเลย เราก็เอาล็อกกับเขาหน่อย หรือไม่ก็ให้มันล่อให้มันมายิงตัวตุ๊กตาก็ได้ อู้ อ๋อ ลืมไปมันมีบวก ไอตัวล็อกนี่ว่ะ โอ้งี้ตุ๊กตา ตุ๊กตาไม่คุ้มเลย ตีแรงเกินไป กระดูกอีกแล้ว
Can you stay a while longer?
โอ้โห โคตรเกลียดเลยตัวนี้
Pretty please?
คิมิล่าอย่างแรง โคตรแรงเลยอะ เซ็ง เจออย่างนี้เซ็ง นี่ยังดีนะมิล่าเขายังไม่มานะ ถ้ามิล่าเขามาผมคงไม่เหลืออะไรแล้วอะ โอ้ นี่ไง โอ้ แต่มาซัดเลทเกมจะเขาจะชนะอยู่แล้วอะ มาไหมวะ จริงๆตัวเนี้ยผมใช้เป็นคีย์เลยนะ
At its most
เพราะว่ามันเพิ่มตัวพลังโจมตีของไอ้ตัวสว่านเมื่อกี้ได้ แต่ตายหมดแล้ว <laughs> ก็เลย เอ๊ะ เอามาขำๆก็ได้ ลงๆไปก่อน โอ้โห แม่นเกิน
Wow, look at this! Uh, I will remember
ก็จบกันไปเรียบร้อยนะ ผมว่าเด็คมันก็ ไม่ได้แย่นะ แต่มันไม่มีบอร์ดแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ ตัวเด็กก็จะประมาณนี้นะ มีไส้เดือนปัตตภีสามตัวไว้สร้างล็อก นักรบฝึกหัดตอนอันนี้ตอนแรกผมกะว่าจะมาทำลายล็อกแล้วก็บวกสองสองให้ตัวสว่านเมื่อกี้ แต่ว่า ดันไม่มีล็อกในสนามแล้วไอ้ตัวสว่านมันก็ไม่ขึ้นมาด้วย ก็เลย ไม่ได้ใช้อะไร มังกรก็สร้างล็อก คิมิระเอาไว้ยิงนะ ลาปิตันก็เอาไว้เทรดแล้วก็สร้างล็อกขึ้นมา ส่วนใหญ่โซนหนึ่งจะเป็นตัวสร้างล็อกนะ แล้วก็มีผู้พิทักษ์ห้องสมุดตัวนี้ก็เอาไว้บัฟ ลาลี่เอาไว้ debuff นะ นี่ผู้ฝึกสัตว์อสูรตัวนี้จริงๆผมจะเอาไปใช้กับไอตัวสว่าน พอใช้ปุ๊บตัวนี้จะกลายเป็นหกหกแล้วก็ทะลวงไส้แตกเลยทะลวงทั้งบอร์ดหกหก แต่ว่าข้อแม้ก็คือมันลงพร้อมกันไม่ได้นั่นแหละ แต่ถ้าเริ่มหลังขึ้นมาก็บันเทิง <laughs> ผู้ช่วยนักพันธุศาสตร์ตัวนี้จริงๆผมเอามาเพื่อ buff ไอตัวสว่านโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าบวกสอง Attack ถ้าอยู่ข้างล็อก มันจะทำให้ตัวเนี้ยได้ทะลวงแล้วก็ตีแรง กิฟฟอร์ดก็มีทุก deck เนาะ อีด้าตัวนี้เอามาถ้าล็อกแตกปุ๊บมันจะบวกหนึ่งหนึ่งสุ่มนะ ผมก็หวังว่ามันก็คงจะเข้าลูปมั้งแหละ <laughs> แล้วก็เฟมลิสเอาไว้สร้างล็อก มันเป็น key หลักของ deck ล็อกอยู่แล้ว ส่วนสปิริตดินตัวนี้ก็เอามาเพื่อสร้างล็อกเรื่อยๆเลี้ยงไอตัวสว่านของเราเนาะ กาเอลยังไง deck ล็อกก็ต้องมี เพราะว่าเป็น key หลัก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ deck ลูกป้อมปราการคารัสนะ ไว้ผมจะหา deck อะไรเก่าๆมาที่มันพอเล่นได้อะ เพราะว่าผมก็อยากเห็นทุกคนเล่นไอตัว legend ของในเกมเนี้ยให้ครบอะ เพราะว่าบางใบเนี่ยผมเห็นว่ามันไม่มีใครใช้เลยจริงๆนะ อย่างเนี้ยคารัสเนี้ยตั้งแต่เข้าเกมมาผมก็ไม่เคยเห็นใครใช้เลย ผมก็เลยพยายามจะแบบหาวิธีให้มันแบบดูมีคนมีการเล่นได้นิดนึง ให้มันมีวิธีการเล่นที่แบบเออแปลกประหลาด เผื่อคนจะได้หันมาแบบมาเล่นมาลองดูอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งก็คือผมคราฟไปสามใบแล้วผมก็ไม่มีอะไรจะเอาไปใช้ด้วยนั่นแหละ แค่นั้นเลย คือไม่อยากจะขายทิ้งไง ว่าคราฟมาแล้วก็เอามาลองหน่อย ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกด follow แล้วก็กดไลค์ กด subscribe Channel YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook Archdeva นะ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ บางทีก็ลงพวกคอนเทนต์การจัดเด็ค หรือไม่ก็พวกการ์ดคอมโบแบบที่เอาไปเล่นจริงกันในแรงค์ได้นะ ก็ไปกดฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ